你看爷爷在干啥的？
哎，
我刚扫完，你又给我弄脏了。
媳妇儿媳妇儿，你你甭生气，甭生气啊！我给你买了一个呃新款的免手洗的拖把，你看，不管是地面上有水哈，地面上有油，你看一遍就干，一遍就净，啊，一遍擦的干干净净。你看这效果啊，相当给力。小风一吹，水就飞了，而且哈，它还是免手洗的，看脏了就这么一拧啊，拧动时往前一推，完全就给它拧干了。你看这个效果给不给力？
哎呀，这个太好用了。
เอาละเอาละลองดูสิ หากซื้อกลับบ้านแล้วใช้ไม่ได้ผล ฉันจะไปบ้านคุณและถูพื้นเป็นเวลาหนึ่งเดือน การออกแบบ hand free ดูน้ำทั้งหมดนี้สิว่ามันสกปรกขนาดไหน ใช้ไม้ถูพื้นนี้เพื่อถูทุกอย่างให้สะอาดในครั้งเดียว ไม่มีน้ำยังไม่มีลายน้ำ คุณเห็นมันไหมกระดาษจะปลิวไปตามลม มาที่โรงงานของเราเพื่อทำกิจกรรมวันนี้ คลิกเพื่อซื้อตอนนี้ แนะนำให้กับทุกคนคุ้มค่ามาก เป็นที่นิยมอย่างมากและมีประโยชน์มากจริงๆ ตั้งแต่เริ่มใช้ที่บ้านก็สะอาดและเรียบร้อย มันเป็นสไตล์โรงเรียนเก่าฟังก์ชันสไตล์ใหม่ ทำความสะอาดไม้ถูพื้นได้ โดยไม่ต้องบิดมือ สะดวกและประหยัดแรงงานเป็นอย่างยิ่ง และใช้วัสดุไฟเบอร์ที่ได้รับการอัปเกรด การดูดซึมน้ำยังดีมาก ใช้ได้ทั้งห้องครัวและห้องน้ำ ขจัดสิ่งปนเปื้อนไม่มีคราบ ใช้ล้างบิดหมาดก็จะสะอาด ถือเป็นไอเทมที่ทุกครัวเรือนต้องมีจริงๆ ใครชอบใช้ไม้ถูพื้นแบบโบราณห้ามพลาด คลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและซื้อเลย